ความท้าทายปี 2024 และเดือนที่กำลังจะมาถึง สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราได้ติดตามความคืบหน้าของคุณและเรามีความยินดี เป็นอย่างยิ่งที่จะกล่าวว่าเราได้สังเกตเห็นการก้าวกระโดด ครั้งใหญ่ของมนุษยชาติอีกครั้งหนึ่งเราสังเกตเห็น การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในความถี่โดยรวมของคุณในช่วงเวลา ที่คุณมักจะเผชิญกับความท้าทายมากขึ้นและเมื่อคุณ ก้าวผ่านความท้าทายต่างๆคุณจะออกมาอีกด้านหนึ่งในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนมากขึ้นดังที่คุณทราบคุณได้เผชิญหน้ากับธรรมชาติแห่งการต่อสู้ของมนุษยชาติมาระยะหนึ่งแล้วมันอยู่ตรงหน้าคุณแล้วและคุณต้องยอมรับมันไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นสิ่งที่คาดหวังได้ณจุดนี้และถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องโอบรับด้านนั้นของตัวเองไปพร้อมๆกับการขับเคลื่อนอีกด้านหนึ่งด้านสงบสุขด้านที่รับรู้ถึงความสามัคคีและเราทุกคนต่างก็เป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นคุณได้ให้โอกาสตัวเองทำสิ่งนี้กับความท้าทาย ที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกของคุณในขณะนี้และคุณได้ยอมรับ แง่มุมนั้นของตัวคุณเองอย่างเพียงพอตามขอบเขตที่จำเป็น คุณได้กระตุ้นธรรมชาติอันสงบสุขของคุณมากขึ้นเนื่องจาก พวกคุณที่ตื่นอยู่ตระหนักดีว่าคุณจะต้องเป็นความ สงบสุขที่คุณอยากเห็นในโลกนี้เอาละคุณอยู่ตรงนี้แล้วกำลังสร้างความก้าวหน้ามหาศาลให้กับตัวคุณเองและถึงเวลาที่คุณจะรู้สึกดีกับจุดที่คุณอยู่ในฐานะสังคมในฐานะกลุ่มมนุษย์เพราะคุณจะยังคงเผชิญกับความท้าทายประเภทนี้มากขึ้นความท้าทายในการยอมรับแง่มุมภายในตัวคุณที่เป็นเหมือนสงครามถือเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่คุณต้องเผชิญและตอนนี้เมื่อคุณเผชิญกับความท้าทายอื่นๆตลอดการเดินทางคุณจะยังคงก้าวหน้าต่อไปอย่างมากทั้งในฐานะบุคคลและส่วนรวม เรารู้ว่าคุณในฐานะกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ตระหนักดีว่าคุณอยู่ที่นั่นเพื่อทำบางสิ่งและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และถึงแม้คุณไม่สามารถทิ้งตัวเองเข้าไปในเขตสงครามและทำให้ทุกคนทิ้งอาวุธได้แต่คุณก็สามารถโอบรับแง่มุมของมนุษยชาติที่ก่อให้เกิดสงครามกระตุ้นสันติภาพภายในตัวคุณเองและส่งความรักออกไปสู่ทุกคนได้จากที่บ้านของคุณเองผู้ที่เกี่ยวข้องความรักของคุณมีความสำคัญการรักษาที่คุณทำมีความสำคัญและความเห็นอกเห็นใจของคุณเติบโตขึ้นทุกวันและช่วงเวลาที่สงครามเหล่านี้ดำเนินต่อไป ดังนั้นคุณคือคนที่ถูกเรียกอีกครั้งให้สร้างความแตกต่างมหาศาลที่คุณรู้ว่าคุณต้องการสร้างและเราอยู่ที่นี่เพื่อบอกคุณว่าความพยายามของคุณมีผลกระทบอย่างที่คุณต้องการให้พวกเขาได้รับและคุณกำลังเคลื่อนเข็มแห่งการสั่นสะเทือนโดยรวมของมนุษยชาติสิ่งนี้จะถูกมองเห็นได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าในขณะที่คุณยังคงทำงานนี้ต่อไปและจดจำตัวเองในฐานะผู้บูรณาการผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงผู้สร้างแสงสว่างที่คุณตั้งใจไว้เสมอว่าจะอยู่ในช่วงชีวิตที่สวยงามแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นี้ เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ